ฮัลโหลกลับสู่เกม Supermarket Simulator กันนะคะ มาต่อกันดีกว่า EP นี้เราจะทำอะไรดี ตอนนี้ร้านเราก็โอเค ตอนนี้เรามี พนักงานคิดตังค์แล้ว มีพนักงานจัดเรียงสินค้าแล้ว อ่ะ โอเค สินค้าโอเคพร้อม อ่ะ เปิดร้านเลย ไม่รีรอ ไม่รอรี เห็นมีอัปเดตใหม่ อัปเดตก็คือสามารถทาสี ได้แล้ว ไหนอะ ไหนอะ นี่ไง แต่อันนี้ เอ้า ทำไมอันนี้ไม่เห็นได้อะ อ๋อ มันต้องอัปเดตร้านก่อน ไหนดูซิอัปเดตร้าน อัปเดตร้าน เราต้องเสียเท่าไหร่ เนี่ย มันต้องอัปเดตร้านก่อน อัปเดตร้าน อันนี้ store นี่หรอ อ่ะ อัพมาเลย แล้วก็ อัปเดตร้านอย่างเดียวเหรอ หรือว่า นี่ไง อัปเดตร้านมันก็จะขึ้นมาแล้ว ว้าว ไหนดูก่อน ว่า เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ย กว้างขึ้นนะ ว่าไม่ได้ กว้างขึ้นเนอะ โอเค มา อัปเดต มาทาสีร้านกันดีกว่า ก่อนอื่นเราจะเอาร้านสีอะไร อยากได้แบบ สีม่วงเหรอ อุ๊ย สีเขียวนี่เท่อะ เป็นสีชมพูไหม ม่วงนี้ ดำ ที่สีอะไรอะ สีเขียว โอ้โห เขียวนี้ก็ สีอะไรดีอะ สองใจมากตอนนี้ ขอเป็นสีชมพูก่อนแล้วกัน อ่ะ เอาเลย สีชมพู แล้วก็พื้น เมื่อกี้มันเป็นสีชมพูใช่ไหม พื้นเราได้อยากได้แบบ กี้มันเป็นชมพูแบบอ่อนๆ สีขาวไหม พื้นสีขาว แต่นี้มันขาวแบบไอ้เนี่ย หรือเป็นสีนี้ ชมพู ขาว เอาสีขาวอ่ะ สั่งมาแล้ว ไหนดูสี สีชมพู กดไงอ่ะ อ๋อ กดค้าง หุย สีชมพูสวยมาก สีชมพูพาสเทล ได้อยู่นะ ถังหนึ่งมันได้เยอะไหมเนี่ย เอาหมดแล้ว อ่ะ แล้วก็กระเบื้อง เอ้ย โอเคอยู่ ก็ไม่แย่ ก็ไม่แย่ มันเป็นแบบลายหินอ่อนไหม หินอ่อน ก็ไม่เชิง แต่สีขาวมันมีแค่อันนี้อ่ะ เฮ้ย หมดแล้ว หมดยัง ยัง อ่ะ หมด เดี๋ยวขอดูก่อน มันดูแบบ มันธรรมดา ขอเป็นสีดำดีกว่า เอากระเบื้องสีดำ กระเบื้องสีดำก็จะมีอันนี้ ก็จะเป็นอันนี้ เป็นลายนี้ ลองเอาเบื้องนี้นะ มันแบบมันดูธรรมดา สีมันมีดำตัด ไอ้นี่ตัดนิดนึง ไม่สวยอ่ะ โอ๊ย ทำไมอ่ะ เอาสีดำไปก่อน ก็ได้อยู่มั้ง ได้แหละ สีดำก็สวยอยู่ <laughs> เดี๋ยวมันได้ สีอีก2กระป๋อง สีนี้ 2 แล้วก็ อันนี้2 เฮ้ย เราลืมดูตังเลยอะ ตังเหลือพันแล้วอะ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เรายังไม่ได้ปรับราคาเลย แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงเนอะ วิ 5 โมงเย็นแล้วอะ วันนี้ฟรีๆให้ อ่ะ วิข้างหน้ามันก็ต้องทานนี่หว่า ต้องซื้อมาอีกกระป๋องหนึ่ง ปึ๊บ หมดยัง เฮ้ย เอายังเอาเหรอ เอาหมดแล้ว เฮ้ย มืดแล้ว ไวเวอร์ อ๋อ อันนี้เราสั่ง อ๋อ เราใส่ไปแล้ว เอาหมด เอา ยืนถือไว้ทำไมอะ อะไรอะ เฮ้ย โอ้โห อันนี้ได้ทั้งแถบเลยเหรอ ดีเวอร์ หมดยัง อู้ อู้เหลือ เหลือ โอเค วางไว้ก่อน เอาไปวางไว้ในนี้ก็ได้ ไม่ต้องลืมติดไฟในนี้นะเนี่ย แต่ไม่เข้าใจว่ายืนถือไว้ทำไมอะ ฟูส เข้าเหลือ เมื่อกี้มันแจ้งว่าอะไรอะอ่านไม่ทัน โอ้ MG ทำไงดี เดี๋ยว อ๋อ 3 ทุ่มแล้ว แป๊บนึง แป๊บนึง จ่ายบิลก่อน เอ้า เมื่อกี้มันแจ้งหรือเปล่า ขอจ่ายบิลก่อน เอาไม่มีบิล แล้วทำไมไม่ทำงาน ทำไมอ่ะ ไง อาร์ตฟูสอะไรเต็มอ่ะ สโตเต็ม ฮะ แล้วนายถืออะไรอยู่ อ๋อ ก็คือแบบ ฮะ แล้วมันวางไม่ได้เหรอ อ๋อ ก็คือแบบเราถือไอ้นี่มาแล้วก็คือวางไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ โอ้ อะ เฮ้ย ไม่ใช่ มีนมไหมเนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องซื้อไฟ มืดมาก ลูกค้าคนสุดท้ายละ เดี๋ยวจะปิดร้านละ ขออนุญาต ย้ายไปอยู่ข้างๆก่อน อ่ะ เอาตู้เย็นไว้ตรงนี้ก่อน โอเค นี่ก็ไว้ตรงนี้ไปก่อน เอ๊ะ มาไว้ตรงนี้ด้วยกันไปเลย เราจะยังไม่ซื้ออะไรเยอะตอนนี้ เพราะว่า เรา โนมันนี่แล้ว <laughs> เอาที่มีก่อน โอเค อ่ะ โอเค แล้วอะไรมันเขียวๆแดงๆขึ้นอะไรเนี่ย อ่ะ ปิดร้านก่อน เอ้ย ไม่ใช่ โอเค ชีสขึ้น แป๊บนึงนะ ขอซื้อ ชั้นเพิ่มให้กับ พนักงานเราก่อน ซื้อชั้นเพิ่ม อ่ะ แล้วก็ซื้อไฟมาด้วย เดี๋ยวนะ ตังค์น่าจะพอปะอ่ะ ซื้อมาสิ พอปะเนี่ย <laughs> โอเค อ่ะ โอ้โห เดินติด เอา เดี๋ยวนะ แป๊บนึง วางไว้ก่อน นี่ไง เอ้า ยังไม่หมด อ๋อ วางไว้หน้าร้านเลยได้ไหม อ่ะ แป๊บนึง ขยับเข้าไป มันติดไม่ได้ใช่ไหมมันวางอย่างเงี้ยหรอ มีอะไรหมด อันนั้นคืออะไรอะ โอ้โห เรื่องติดนี่ยืนหนึ่งเลย <laughs> ซื้อกระเบื้อง กระเบื้องเพิ่มมาเป็น4แล้วก็เมื่อกี้ เหมือน อันนี้จะหมด มี โห ขึ้นเยอะเนี่ย มีน้ำมัน มีซูซู มีกาแฟ มีชีส ขึ้น น้ำมัน 5.18 น้ำมัน ซูซู แล้วก็ กาแฟ 10.96 แล้วก็ชีส 4.81 อ่ะ มีอะไรลงอีกไหม เมื่อกี้เห็นมันมีลงอยู่ด้วย ไม่มีอะไรลง มีแต่ขึ้น อ่ะ โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่า อ่ะ เอาไฟมาติดก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ไฟข้างใน เอาแค่เดียวก่อน เดี๋ยวเราติดในนี้ก่อน ปึ๊บ โอเค อ่ะ ให้เด็กเติมของไปก่อนในระหว่างนี้เราก็ สั่งกระเบื้องมาปู อุ้ยตังเหลือ13แล้ว <laughs> อันนี้ เข้าไป จะวางไงอ่ะ คือมันสูงอ่ะ วางไม่ได้อ่ะ เราจะวางยังไงอ่ะ โอ้ยให้พนักงานวางเอาแล้วกัน กระเบื้อง วาง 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 ปึ๊บ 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 โอเค เต็ม เอ้ย หมด เอ้ย ทำไมเช้านี้ไม่เห็นมีรถเลย ไป อ่ะ หมด เดี๋ยวนะ ขอนับก่อนว่า มันได้กี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 อันใช่ไหม ซื้อมาอีกอันหนึ่ง โอ้โห ติด เอ๊ะ นี่คืออะไร อ๋อ พอดี โอเค เหลืออีก วางไว้ก่อน อ่ะ พนักงานยังเติมของไม่เสร็จ เราก็อยู่ตรงนี้แหละ ประมาณนี้ อุ๊ย ร้านสว่างขึ้นเยอะ ขอย้ายไฟ ไปข้างๆให้หมด ปึ๊บ โอเค เหมือนจะหมด อะไรอ่ะ กาแฟ เฮ้ย มี อ๋อ มีที่เปิดปิดไฟด้วย กาแฟ กาแฟหมด กาแฟ ซื้อกาแฟ ซื้อกาแฟมา2ตังค์ไม่มีซื้อ เดี๋ยวเราต้องรอเปิดร้านก่อน อันนี้ก็หมด เขาเรียกว่าอะไร เส้นอะพาสต้า เส้น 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 อ่ะ ตัวนี้ เอามา2เดี๋ยวเรา ตอนนี้ตังเรามันไม่มีอะ มันทำอะไรไม่ได้อะ อัปเดตร้านเพิ่มสีแล้ว คือตอนนี้มันต้องฟาร์มเงินก่อน <laughs> เงินเหลือ13บาท ไม่ไหวเนอะ เราจะช่วยพนักงานเติมดีไหมเนี่ย อะไรหมดอีกอะ แป้งเหรอ แป้งหมด แป้งฟ้าหมด แป้งสีฟ้า หมด หมดก็ซื้อไม่ได้อยู่ดี น้องขยันมาก แป้งฟ้า เนี่ย ทำไมต้องวางแยกกันด้วย อะไรกัน ใกล้เต็มยังอะ หมดใช่ไหม ใช่ ใกล้แล้วแหละ ดูท่า โอเค เดี๋ยวรอพนักงานเติมของให้เสร็จก่อน โอเค ตอนนี้พนักงานเติมของเสร็จแล้ว เราก็เปิดร้านเลย ลูกค้าคะ เราก็ว่างเลยดิ อ๋อ ตอนนี้เรารอตังค์อย่างเดียว เงียบเลย เงียบเลยฮะ ดูซิว่า มันมีอะไรมาใหม่บ้าง อันนี้เป็นตู้แช่เหรอ เลยอ๋อ เฮ้ยนี่คือใส่สีได้เหรอหรือไง ว้าวโอ้ยไม่มันเพิ่มเงินด้วยปะเนี่ย ถ้าเป็นสีปกติ300อ๋อ เพิ่มเงินด้วย โอเค ถ้าเราเอาอัพ จ่ายบิลก่อน อุ้ยจ่ายบิลไม่ได้ ตังค์ไม่มี อัพไม่ได้ ทำไมอัพไม่ได้อะ อ๋อ อัพไปแล้ว อันนี้ครั้งต่อไปก็จะเป็น 16 ต้องเลเวล 16 ก่อนถึงจะอัพ ได้ พนักงาน อันนี้ store เอ๊ะต้องมี อ๋อ ใช่ store ปึ๊บ อ๋อ ต้องมีอะไรอะ สอง ต้องมีพนักงาน2คน อันนี้คืออะไร ก็คือเปลี่ยนชื่อร้าน อ๋อ ก็เหมือนเปลี่ยนตำแหน่งทางเข้าไหม ใช่ไหม ถ้าแปลไม่ผิด ทำไมเราต้องเปลี่ยนทางเข้าอ่ะ ก็คือทางเข้ามันก็เป็นแบบนี้ปะ หรือยังไง ปะฮูปะฮู <laughs> ไม่มีกู้เงินด้วย ไม่กู้อ่ะ ไม่กู้ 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 เฮ้ย จ่ายบิลได้แล้ว อ่ะ ไม่ใช่ จ่ายบิล อะไร เดี๋ยวนะ เราต้องเลเวลเท่าไหร่นะ ถึงจะ ซื้อสินค้าใหม่ได้ 2 16 อีกนิดเดียว สู้ๆฮะทุกคน ตอนนี้เราก็ว่างๆ เป็นเจ้าสัวไปเลย เป็นอาเจ๊ คอยดูพนักงานทำงาน <laughs> ไหนมีอะไรหมดมึงไหมเนี่ย เราไม่สามารถซื้อได้เพราะเราไม่มีตังค์ อันนี้สีแดงหมด สีแดง สีแดง แป้งสีแดง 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 แล้วประเด็นก็คือ เอ้ย ซื้อของได้แล้วนี่ เดี๋ยวขออีกอย่างหนึ่ง โอเค สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว EP หน้าเรามาซื้อของเพิ่มกัน ซื้อของเพิ่มยังไงเราก็ต้องเพิ่มเชลฟ์แน่นอน เฮ้ย ของเพิ่มนี่ส่วนมากของนี่จะเป็นอะไรอะ ของที่จะได้ เลเวล 16 ชีส กาแฟ ไลท์ ก็จะเป็นของเชลฟ์ ตู้เย็น ตู้เย็น สงสัยเราต้องซื้อตู้เย็น ซูก้า เราต้องซื้อตู้เย็นกับเชลฟ์แน่นอน โอเค โอเค สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า สำหรับ EP นี้เราก็ได้ร้านสีชมพูอันสดใสปุ้งปิ้ง โอเคค่ะ สำหรับ EP นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้าจ้า